สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับ เพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่าน วันนี้จะมารีวิวนะครับ รีวิวบ้านๆ แบบว่าเออก็ถ้าพูดกันตามหลักแล้วก็คือไม่ได้ เป็นนักรีวิวเวอร์อะไรของตัวจริงของเมืองไทย ก็เป็นแค่รีวิวบ้านๆ แค่อยากจะมารีวิวตัวนี้ นะ กล่อง นะครับ กล่องปรับโวลต์ยี่ห้อ Noisy นะครับ จากค่าย Wismec นะ อ่าเป็นเวอร์ชันสอง Noisy Cricket ซึ่งถ้าเป็น Noisy ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวยิงสด ไม่มีการปรับโวลต์ไม่มีชิป ไม่มีวงจรป้องกัน ถ้าหากว่าซื้อมาเนี่ยกล่องมันก็จะวางอย่างนี้เลยเนาะ มันก็ไม่ได้มีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีใบเตือนออกมา อันนี้ก็คือจะเตือนบอกว่าพยายามใช้ถ่าน นะพยายามใช้ถ่าน ผมก็อ่านไม่เป็นก็เอาจากคำแปลของเขาอะไม่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็แป๊บหนึ่ง อ่า โอ้ ซูมไม่ดีเว้ย อ่ะ มันก็จะบอกว่าพยายามใช้ถ่านที่มีปลอกหัวปลอกฉนวนหุ้มถ่านตรงส่วนเนี้ย อย่าขาดนะครับ คือถ้าชำรุดเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีตัว safe ให้อยู่แล้วสำหรับตัวนี้อ่า Noisy Cricket นะครับ ขั้ว อ่าห้าหนึ่งศูนย์ ก็คือสามารถใส่กับอะตอมทั่วไปได้โดยปกติ นะครับถ้าถ้ามีขั้วหรือว่ามีอะตอมอะไรที่ ที่ใหญ่กว่าอะไรนะก็สามารถนั่นได้โอเค แล้วก็ส่วนหนึ่งของ Noisy Cricket ก็คือถ้าหากสมมติว่าเราซื้อมาทั้งกล่องเราจะมีอย่างนี้นะครับ ตัวกล่องก็จะวางอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมี อ่า ในกล่องนะก็จะมีคู่มือมีอะไรเสร็จเลยนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปเปิดตำรงตำรา เพราะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ เอาแบบว่าใช้เป็นแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆก็ซื้อมาก็ร่วมๆสองอาทิตย์ละ ก็ลายหน่อยอ่ะ จะเห็นได้เลยว่ามันค่อนข้างโคตรจะลายอ่ะ โคตรจะลายตานะ เพราะว่า ตัวนี้มัน เห็นไหมจะเป็นรอยเป็นลายหมดแล้ว ก็คือใช้นะ ผมผมซื้อมาตัวแรกที่ผมใช้ปกติเนี่ยผมใช้ผมจะใช้ตัวนี้ มันจะใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะ มันก็ขนาดเยอะนะ ใหญ่พอสมควรเดี๋ยวจะขยายขยายให้ดู อ่าเนี่ยมันมันจะใหญ่นะ ซึ่งก็คนละไซส์เลย อันนี้มันมันใส่ถ่านสองหกห้าศูนย์แต่อันนี้ใส่ถ่านหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ก็ค่อนข้างจะมี อ่าฟังก์ชันที่ค่อนข้างจะ ขอปรับกล่องแป๊บนะ อ่าครับ ปรับกล่องละ มันก็จะค่อนข้างใหญ่อะใหญ่พอสมควร นะอันนี้จะใส่แบตสองหกหกห้าศูนย์นะ เป็นของ iJoy นะ อันนี้ ยังไม่ทำรีวิว เดี๋ยวเอาไว้วันหลังแล้วกัน อันวันนี้ผมอยากจะมารีวิวตัวนี้ก่อนนะ Noisy Cricket นะเวอร์ชันสอง ปรับโวลต์ปรับวัตต์ตรงส่วนนี้ ก็ เวลาปรับโวลต์เนี่ยตรงเนี้ยมันจะปรับยากพอสมควรสำหรับยี่ห้อตัวนี้ นะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นอะตอมเล็กๆไม่มีหน้าจอไม่มีหน้าปัดไม่มี ตัวบอกโวลต์บอกวัตต์นะครับดังนั้นพูดง่ายๆคือใช้ประสาทสัมผัส จูนเอาเองถึงความแรงของไฟว่าเออเราควรใช้ขนาดไหนเวลานั้นเราก็มาปรับตรงส่วนนี้ นะผมไม่อธิบายแบบ เหมือนรีวิวเวอร์คนอื่นเขานะตรงเนี้ยมันก็จะปรับเราก็ใช้แหนบตรงเนี้ยมันจะปรับยากหน่อยเพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยค่อนข้างจะ ข้อเสียของเขาคือตรงจุดนี้เลยมันแข็ง มันแข็งแล้วมันบิดยากนะครับ แต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วคือมันก็สวยกระทัดรัดดี นะครับถนัดจับถนัดมือจับได้แบบเออเต็มที่อ่ะเต็มที่กับมือเราอ่ะ นะ เนี่ยผมจับจับแบบ นิ้วถึงถึงกันได้แต่ถ้าเป็นของ iJoy เนี่ยโอ้โห ยังไม่ถึงเลยเนี่ย ยังแตะนิ้วไม่ได้นะแตะไม่ได้นะครับดูดีๆมันแตะไม่ได้นะแต่ไอตัวเนี้ยโอ้โห จะนิ้วไหนอ่ะ เออมันมันเล็กกระทัดรัดแล้วมันเตี้ยแล้วมันไม่หนักนะถ้าเทียบกับสองตัวนี้แล้วตัวนี้ ต่างกันโขเลยอ่ะ เออความเล็กความกระทัดรัดมันโอเคเลยสำหรับตัวนี้ Noisy การเล่นจริงๆสำหรับคนเล่นทั่วไปควรจะรู้เรื่องของค่าโอห์มหน่อยนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยมันเล่นด้วยสามโหมด โหมดหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเรามา เรียบเรียงตรงนี้ก่อน ก็คือตรงขั้วนะ ขั้วตัวนี้ จริงๆตัวนี้มันเล่นได้สามโหมดมันเล่น bypass bypass ก็คือยิงสดยิงตรงถ่านมีเท่าไหร่ยิงเท่านั้นนะครับ อ่าเป็นแบบซีรีส์แล้วก็แบบ parallel นะครับ อ่าแบบซีรีส์เนี่ยก็คือขั้วตัวนี้ นะแบบ parallel เราก็แค่ถอดขั้วตัวนี้ออกมาพลิกกลับมาแล้วมันก็จะเป็น parallel ตรงเนี้ยบางบางบางรีวิวเขาก็จะบอกว่ามันคือวงจรจริงๆมันไม่ใช่วงจรมันเป็นแค่หน้าสัมผัส ถ้าสังเกตดีๆมันเป็นวงจรนะถ้าคนเรียนอิเล็กทรอนิกส์ก็จะรู้ มันจะเป็นวงจรตรงเนี้ยหน้าสัมผัสสองตัวเนี้ยถ้าพูดตามหลักเนี่ยถ้าเอามิเตอร์หรือโวลต์มิเตอร์ มาวัดเนี่ยจะรู้เลยโอห์มมิเตอร์มาวัดเลยตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยมันไม่ใช่ชิปนะครับเนี่ยมันไม่ใช่ชิปนะมันเป็นแค่แค่หน้าสัมผัสตรงเนี้ยสองตัวนี้ขั้วนี้กับขั้วนี้ อ่าถ้าสองตัวเนี้ย กับขั้วนี้กับขั้วเนี้ยมันช็อตกันเนี่ยถ้ามันช็อตกันเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่า มันสลับขั้วทำให้กลายเป็น parallel นะครับอันนี้คือมันสลับกัน ส่วนตัวเนี้ยมันก็เป็นขั้วปกติของมันซึ่งผมไม่รู้มันคือขั้วอะไรนะเขาไม่ได้บอกวงจร circuit แต่ว่าคือตรงเนี้ย ไอ้ขั้วสองตัวเนี้ยมันคือขั้วสัมผัสเพื่อสลับสวิตช์ให้จากซีรีส์กลายเป็น parallel แต่ถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่าจะเล่น parallel มันก็จะเป็นขั้วตรงนี้ก็คือขั้วตรงนี้มันก็ไม่ช็อตกัน นะมันจะไม่มีขั้วตรงนี้ อันนั้นคือพูดง่ายๆคือไอ้หน้าสัมผัสตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยมันก็เป็นแค่หน้าสัมผัสเท่านั้นแหละ นะครับ และอันเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นป่ะมันจะเห็นรอยนะเนี่ยมันจะมา ก็คือตัวเนี้ยคือลบ ลบเนี่ยมันจะช็อตกันนะครับ ส่วนตัวเนี้ยมันก็จะไปทำหน้าสัมผัสตัวนี้กับตัวนี้ คือตรงเนี้ยไม่มีวงจรอะไรมันเป็นแค่หน้าสัมผัสทองแดงเพื่อสับเปลี่ยนสวิตช์ตรงจุดนี้นะครับมันไม่มีอะไรเลยก็แค่ไปสัมผัสไอ้สองตัวเนี้ยให้มัน ถ้าพอมันช็อตกันสัมผัสกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอ่ามันก็จะทำให้ ตัววงจรเนี่ยสับเปลี่ยนนะครับไม่มีอะไรมาก ไอ้ตัวนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นหน้าสัมผัสแม่เหล็ก อะไรบางอย่างของตัวกล่องนะ ที่สำคัญตัวเนี้ยที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับตรงนี้นะ มันจะมีฉนวนอยู่เนาะฉนวนตัวเนี้ยไม่ควร ไปแกะออกว่าให้มันอยู่อย่างนี้แหละมันเป็นเหมือนฉนวนนะ ถ้าดูแล้วมันมันเป็นเหมือนฉนวน พลาสติกไม่ต้องไปแกะมันหรอกครับมันก็เหมือนกันช็อตกันฉนวนมันดีอ่ะอ่าที่สำคัญตัวเนี้ยจริงๆเขาก็บอกว่าห้ามใส่ถ่านที่ชำรุดก็คือหมายถึงปลอกถ่านถลอกอะไรเงี้ยปลอกถ่านเปิดอะไรเงี้ยเอออันนี้มันไม่ชำรุดนะของผม อ่าแต่ว่าเขาก็ save มาให้เราอีกชั้นหนึ่งนะข้างในมันก็จะมีฉนวน มาให้นะครับฉนวนมาให้พอสมควรเลย นะ เอาไว้สำหรับถ่านเราถลอกถ่านเราเปิดนะมันก็จะเป็นโลหะเพราะถ่านเนี่ย ตรงนี้คือขั้วบวก นะมันจะไม่สัมผัสกับตรงนี้ แต่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งดุ้นเลยเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นขั้วลบ ดังนั้นถ้าปลอกถ่านตรงนี้ถลอก มันจะช็อตกันทันทีเวลาคุณใส่เข้าไปในนี้ถ้าหากว่าในนี้ไม่มีฉนวนนะคือโลหะโลหะสัมผัสกันช็อตตูมเลยนะ มันก็มีโอกาสระเบิดนะครับสำหรับสำหรับถ่าน อันนี้เวลาใส่ถ่านสำหรับตัวนี้ก็คือใส่ลบลบไปเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากใส่สองนี้ไปเลยปกติทั่วเนี่ยอ่ะถ้าซีรีส์ถามก่อนว่าถ่านซีรีส์คืออะไรถ่านซีรีส์คือใส่แบบนี้ นะเนี่ยซีรีส์แต่ถ้าเป็น parallel คือแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยกล่องเนี้ยมันให้ใส่ parallel เลยคือใส่แบบลบลบบวกบวกเลยนะแล้วมาสลับวงจรตัวนี้เอาคือมันมีวงจรตัวนี้ไว้สำหรับวงจรนะครับถ้าเอาหน้านี้ขึ้นเอาหน้านี้ไปสัมผัสมันก็คือซีรีส์ซีรีส์ก็คือตัว S นะครับ ถ้า parallel ก็คือตัว P ตัว P ก็คือ วงจรตัวนี้มันจะไปสัมผัสกันตรงนี้จะทำให้เกิดการสลับวงจรซึ่งอาจจะไปสลับวงจรในชิปมันอะไรทำนองนี้แหละครับโดยรวมๆนะ อันนี้คือ อ่า ตัว ซีรีส์นะครับ แล้ว parallel เนี่ยถ้าพูดกันตามหลักเนี่ยก็ควรจะเล่น จริงๆ parallel มันได้หนึ่งถึง หนึ่งจุด หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มถึง ศูนย์จุดสามห้า โอห์มนะครับที่ที่อ่านในเว็บมา ศูนย์จุดหนึ่ง โอห์มถึง ศูนย์จุดสามห้า โอห์มส่วนซีรีส์เนี่ย ซีรีส์เนี่ยได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ห้า หรือไงเนี่ยครับ ผมจำไม่ค่อยได้ แต่จริงๆก็คือถ้าหากว่าทางช่องรีวิวอื่นเขาบอกว่าถ้าเป็นระบบซีรีส์ก็ให้เล่นโอห์มสูงไว้ก่อนนะ ก็เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าซีรีส์มัน ค่าวัตต์ ค่า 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 ค่าโอห์ม ค่าแอมป์มันสูงขึ้น ถ้าเป็น ถ้าเป็นซีรีส์ค่าแอมป์มันเท่าเดิม แต่ว่า เอ่อ โวลต์มันสูงขึ้น คือไฟมันแรงขึ้น แต่ว่า มันไม่ค่อยจะอะไรสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่บอกวัตต์บอกโวลต์ ไม่บอกโอห์มด้วยว่าคุณต้องใช้โอห์มเท่าไหร่ ดังนั้นเป็นไปได้คุณควรจะมีกล่องตัวนี้สักกล่องหนึ่งนะครับ กล่องก็คือ ห้าหนึ่งสอง มินินะ ตัวนี้ก็เป็นของ Coin Master อันนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะ แค่บอกว่าเออเราเวลาเราจะใช้ก็คือเราควรจะมีเครื่องวัดโอห์ม หรืออาจจะเป็นตัวเล็กๆก็ได้ สามร้อยกว่าบาท เนี่ย เราก็ใส่ไป เนี่ยผมจะบอกว่าเออขนาดเนี้ยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เหมาะเลยเหมาะกับ parallel นะครับ ศูนย์จุดสามสอง คือยิงสดเนี่ยเขาไม่เน้นเขาไม่เน้นเพราะว่าถือว่า ศูนย์จุดสามสอง เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ จริงๆ สองจุดห้า ศูนย์จุดสามสอง ก็คือยัง มันก็ไอ้กล่องเนี้ยมันเล่นได้แหละ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วคือทางผู้คนที่เขาใช้กล่องแบบนี้กันเขาก็จะบอกว่าเอออย่าใช้เลยมันมันเสี่ยงนะครับ เพราะไฟมันแรง ถ้าหากว่าจะเล่นซีรีส์หรือว่าเล่นซีรีส์เล่น เล่นตัวซีรีส์ไฟซีรีส์ไอตัววงจรเนี่ยคือถ้าเราสลับเนี่ยเราควรจะใช้ โอห์มประมาณขนาดนี้ก็จะดีมาก แล้วเราเล่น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 ได้อร่อยเลยสำหรับตัวผมนะ ผมบอกว่าเออก็อร่อยอะ เล่นได้ feel เลย feel อร่อยเลยนะมันก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้า feel กำลังดีนะ แล้วยิงสดได้ด้วยนะ ทีนี้เราจะมาดูการทำงานของกล่องกัน อันนี้คือเราเอามาซีรีส์ก่อนนะ ซีรีส์ไอตัววงจรเนี้ย ของของไอ้กล่องเนี้ย คือมันมัน ถ้าคุณเสียบปุ๊บเนี่ยมันทำงานทันทีนะ อ๋อจะบอกอีกอย่างหนึ่ง คือไอ้ตัวนี้นะครับเวลาใช้มันเนี่ย ควรจะกดตรงนี้นะกดตรงส่วนนี้ให้ดี เพราะว่าข้อเสียมันคือส่วนนี้เลย กดมันแล้วก็ ดันเข้าใน เราก็ต้องกดไปนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างจะจะเข้ายากพอสมควร ก็เป็นไปได้ก็ถนอมถนอมมันก็เวลาจะใส่มันก็นะ เวลาใส่มันก็เอามาวางไว้ตรงเนี้ยใกล้ๆหน่อยกลางๆหน่อยแล้วก็กดมัน แล้วก็ดันค่อยๆดันเข้าไปนะมันก็จะเข้ามา อันนี้คือโหมดโหมดซีรีส์นะครับโหมดซีรีส์จะไฟสีแดงเห็นปะ แต่ถ้าเราอยากได้โหมด parallel เอ้ยอยากได้โหมดโหมดบายพาสหมายถึงโหมดยิงสด คือไม่ต้องผ่านวงจรยิงตรงเลย นะอันนี้มันสามารถเล่นได้ก็คือ อันนี้คือโหมดโหมดซีรีส์อยู่นะ อันนี้โหมดซีรีส์ปกติคือโหมดปรับโวลต์นะครับ สามารถปรับไฟได้ ปรับโวลต์ได้ เราก็ใช้แหนบ หรืออะไรเนี่ยมา มันจะเห็นเนาะ เนี่ยมันจะมีอย่างเงี้ย ก็เอาแหนบเนี่ย มา ปรับเอาอย่างนี้นะ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างแข็ง เอาเล็บจิกลำบาก เป็นไปได้พกแหนบไปสักอัน หรือว่าอะไรคีบๆไปสักอันในกระเป๋าอะเล็กๆอะแหนบแหนบขนถอนขนจักแร้ก็ได้ นะ ไม่ต้องคิดมาก พกไว้อันนึง นึกเอาว่าเอาไว้ติดตัวทำอะไรสักอย่างก็ว่าไป <laughs> นะครับฮาฮา สนุกสนุก นี่โหมดซีรีส์นะฮะ เราก็ อ่า เดี๋ยวผมไปเอาน้ำยาแป๊บ อ่า มาแล้วครับ ก็อันนี้ก็คือพอเราเล่นตรงนี้เราก็จะเห็นนะ เป็น ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวปรับโวลต์ ซึ่ง อ่า แต่ละกล่องที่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 เคยมาก็คือบางกล่องเนี่ยศูนย์แรงสุดร้อยเบาสุด และบางกล่องร้อยแรงสุดศูนย์เบาสุดของผมเนี่ยศูนย์เบาสุดนะศูนย์เบาสุด อันนี้ผมจะหมุนไปที่ศูนย์นะ มันค่อนข้างจะ อ่าแข็งนิดนึง เนี่ยนะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง อ่า อันนี้เราก็ใช้แหนบนะแหนบเนี่ยแหนบอย่างเงี้ย จิกมันลงไป นี่มันจะปรับศูนย์นะเนี่ยศูนย์ อ่าจะเห็นอยู่ว่ามันเป็นศูนย์นะ ไฟมันจ้าไปปะ กล้อง เนี่ยมันจะอยู่ที่ศูนย์ อันนี้คือตำแหน่งศูนย์เลยนะ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะมันรีวิวกลางคืนนะ อ่า เนี่ยคือศูนย์ศูนย์มันก็อันนี้มัน ศูนย์จุดหกห้า เนาะ ศูนย์จุดหกห้า ศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองจุด สองจุดห้า หรือ สองจุดหก โวลต์ ซึ่งอันเนี้ยมันค่าโอห์มมันมันนั่น ก็แทบจะไม่รู้สึกเลยเลยฮะ ฮะ คือเบามาก เบามาก อันนี้คือศูนย์นะ เนี่ยมันก็จะ ไม่ไฟเบาๆแต่ถ้าไปถึงปุ๊บถ้าเราสมมติว่า เร่งสุดนะผมก็จะรอเร่งดู เราก็ใช้แหนบ หมุน เนี่ยมันจะมาร้อยหนึ่ง เห็นปะ อ่าเนี่ยมันจะอยู่ร้อยหนึ่งพอดี นะเนี่ยเห็นปะร้อยหนึ่งพอดี ยิงก็ฉูดเลยนี่ ไม่ต้องพูดถึงอะ เนี่ย อันนี้คือคือแรงสุดแต่ถ้าปรับจริงๆเล่นจริงๆเล่นไม่ถึงหรอก ก็ปรับผมเองอันนี้มัน ศูนย์จุดหกห้า เนาะก็ปรับอยู่ประมาณสัก ต้องปรับกลับไปด้วยอ่ะ โอ้ย เนี่ยอยู่ประมาณสักขนาดนี้ มันก็อันนี้ ศูนย์จุดหกห้า นะ เนี่ยแล้วมันก็จะโอเค ก็เนี่ยครับผมผมปรับไฟได้ประมาณนี้ถ้าโอห์มประมาณ ศูนย์จุดหกห้า นะครับ ก็คือปรับโวลต์ประมาณขนาดนี้ไม่ใช่ปรับโอห์มเพราะว่าตัวนี้มันปรับได้แค่โวลต์ปรับโอห์มไม่ได้นะครับแต่ทีนี้ถามว่าถ้าอยากเล่นโหมดบายพาส โหมดบายพาสคือโหมดยิงสดโหมดยิงตรงแบตมีเท่าไหนถ่านมีเท่าไหร่ยิงกันแค่นั้น วิธีเล่นคือ นะเดี๋ยวผมเอาอะตอมออกก่อน เดี๋ยวมันจะพุ่งเพราะไอ้ตัวนี้คืออ่ะไม่ต้องอ่ะดูเลยว่าเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันไวมาก นะ กดห้าครั้งนะกดห้าครั้งปิดก่อน อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า เห็นไหม เนี่ยมันแรงมากไม่ใช่ ไอ้ปุ่มนี้ไม่รู้เป็นไงของผมนะ เดี๋ยวเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะเนี่ยปิดละ กดไม่ได้ละ นะ ยังยังนั่นได้ คือไฟแรงพอสมควร ตัวนี้กดมาไวนะ เสร็จปุ๊บเราจะเล่นโหมดบายพาสคือเรากดตัวนี้ค้างไว้เลย กดค้างไว้ประมาณสักนาทีหนึ่งหรือว่าสิบห้าทีอะไรประมาณนี้เออเนี่ยมาละอันเนี้ยตอนนี้มันเป็นไฟขาวเรากดสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ย มันก็จะมาเป็นบายพาสทันทีอันนี้บายพาสยิงสดหมายถึงถ่านมีเท่าไหร่ยิงเท่านั้นเลย นะ ไม่ต้องพูดถึงแรงนะครับ ถ้าคนโมลวดเก่งๆเล่นสายควันนะหรือว่าชอบยิงสดตัวนี้เลย แต่เนี่ยมันแรงไงก็ต้องเลือกลวดเลือกโอห์มกันดีๆนะ ยิงกันในระยะ เผาขน ยิงโหดอะ แรงสะใจเลยอะ กลิ่นหวานกลิ่นเย็นกลิ่นฉ่ำกลิ่นมาหมดเลยนะไฟมันแรงก็อัดเต็มที่เผาไหม้แต่ไม่ควรเล่นกับพวกลวดไอ้ ต่ำกว่านี้นะเพราะมันไม่เหมาะจะยิงสดเนี่ยมัน นี่แคปตัน ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดหก นะ คิดดูมันยังพุ่งขนาดนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับโหมดบายพาสง่ายๆ สบายๆ เล่นๆนะ แล้วถ้าเราจะกลับมาเป็นโหมด คืออย่างเงี้ยมันจะเป็นไฟสีขาว นี่คือโหมดบายพาส ถ้าเราอยากจะกลับมาเป็นสีแดง หมายถึงว่าเป็นระบบซีรีส์ปรับโวลต์เหมือนเดิม คือถ้าหากว่าเล่นโหมดนี้เนี่ย ปรับโวลต์ไม่มีความหมายนะ คุณไม่ต้องไปปรับมัน มันไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะว่าถ้ากับว่าไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ทำงาน เพราะมันคือการยิงตรง ยิงตรงไฟมีเท่าไหร่ไปหมด ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยก็คือหมายถึงว่าไม่ทำงาน แต่ถ้าเราอยากจะใช้ไอ้โหมดนี้คือปรับโวลต์ได้ ปรับไฟได้ ความแรงเบาไฟได้ แล้วก็กดปิดสวิตช์ห้าทีนะ แล้วเราก็กดค้างไว้ อ่า เนี่ย เป็นซีรีส์ละ เป็นโหมดปรับโวลต์ อันนี้มันจะกันช็อตได้ กัน อ่า อะตอมช็อตเนี่ยมันก็ไฟมันจะเตือนกระพริบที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 นะ ดู ดูตรงนี้เอา แล้วก็ถ้าแบตหมดเนี่ยมันก็จะมีระยะของไฟนะ อย่างเงี้ย ถ้ากดเอาไว้เนี่ยไฟมันจะขึ้นช้า เห็นปะไฟขึ้นมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่า อย่างเงี้ย อย่างนี้ก็โอเค อันนี้อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อย่างนี้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย แล้วถ้าถี่มากๆนี่คือแบตใกล้จะหมดแล้วก็เอาไปชาร์จนะ โดยส่วนตัวของผมนะ คราวนี้มาดูโหมดซีรีส์ โหมด parallel นะ อันนี้คือซีรีส์อยู่นะ อืม ก็แข็งดีเหลือเกินนะ อันนี้ก็คือโหมดซีรีส์ ต่อไปคือเราจะอธิบายถึงโหมด parallel โหมด parallel ก็คือตัวนี้นะ เราก็แค่ปรับเปลี่ยนตัวนี้ ตรงเนี้ยเห็นปะ มันจะมีขั้วสองขั้วนี้มาสัมผัสกัน ตรงเนี้ยมันจะช็อตกัน คือหมายถึงไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีวงจรเลยหรอก มันก็คือแผ่นหน้าสัมผัส ทำให้ไอ้สองตัวเนี้ยมันช็อตกัน พอมันช็อตกันเปรียบปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าไปสลับสวิตช์ในชิป เพราะมันจะมีชิปอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ไม่มี ตัวนี้เป็นกล่อง กล่องที่มีชิปนะครับ แล้วมีระบบการป้องกันพอสมควร ก็มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ เราก็จะใส่เนาะ parallel ลงไปแล้วกด อืม ไฟมันก็จะกลายเป็นแบบสีขาวเห็นปะ นี่คือเล่น parallel parallel ไฟจะเป็นสีขาวนะครับ เนี่ย อ่ะ ดูให้ดูทิ้ง เอาแบบช้าๆเนี่ย นี่คือ parallel นะครับ parallel ก็คือตัว P เราก็ โอเค อันนี้เราก็เล่น parallel กันนะ parallel เนี่ยถามว่าเล่นกับ ศูนย์จุดหก ได้ไหม โดยความรู้สึกผมมันเล่นได้นะ แต่ว่ามันมันไม่แรง มันจะอยู่แค่ไฟมันมีอยู่ สี่ โวลต์ มันก็ยิงอยู่แค่ สี่ โวลต์อะ parallel อะ เห็นไหม อืดมากนะ เล่นได้ ถามว่าเล่นได้ไหม เล่นได้ แต่ว่ามันคงไม่อร่อยเท่าไหร่ เว้นแต่คุณอยากจะลากนานๆอะไรนานๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเล่นตัวเนี้ยอันนี้ผมยังไม่ใส่สำลีเนาะ มันก็อันนี้คือมันจะอยู่ที่ตัวนี้เนี่ยผมมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุด ไอ้ตัวนี้มันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง เนี่ย มันยังไม่ได้ใส่สำลี นะ เดี๋ยวผมเบิร์นสำลีแป๊บหนึ่งนะ อ้าวลืม ผิด <laughs> อ่ะโอเครอแป๊บนะเดี๋ยวผมขอใส่สำลีแป๊บอ่ะมาดูผมใส่สำลีด้วยผมก็เอาสำลีเนี่ยนะของยี่ห้ออะไรไม่รู้ คินโดคอตตอนอะไรนะเขาบอกว่ากลิ่นดีผมก็เอามาลองซื้อลองหามาใช้ดูก็โอเคนะ อร่อย ก็ใส่สำลีแบบบ้านๆอย่างผมนะ ไม่ต้องคิดมาก บ้านๆเลย ไม่ต้องไปหรูมันมาก อันนี้ผมใช้อะตอม ชีต้า เสือปืนโหด จริงๆมันต้องเสือปืนไว คือมันวิ่งเร็วเนาะชีต้า วิ่งเร็วที่สุดในโลก เป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว ทุกวันนี้ไม่รู้มีอะไรวิ่งเร็วกว่ามันยัง อุ้ย ตัดแต่ง ก็ชีต้ามันก็เป็นกลิ่นดีตัวหนึ่งนะแต่ผมวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวผมแค่เอามา เทสกล่องเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวงวดต่อไปผมจะรีวิวให้สำหรับชีต้านะครับ ก็ระบบมันเป็นยังไงอันนี้ผมขอเป็นแบบรีบๆก่อนเพราะว่าไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า นะมือถือผมไม่ได้เวอร์วังอลังการคือไม่ใช่นักรีวิวเวอร์ผมอะ ผมเป็นแค่ คนอยากเป็นรีวิวเวอร์ เอออยากเป็นรีวิวเวอร์กับเขามั่ง เออเห็นนักรีวิวเขารีวิวกันแล้วเขาเขาเขามีของกินของใช้กันนะ ได้เปลี่ยน feel ได้อะไรคือเราไม่ได้คนเงินเยอะครับพวกนี้ต้องบอกตรงๆว่าอะตอมหรือว่าพวกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเล่น ถ้าเล่นแค่แค่แค่เลิกบุหรี่เนี่ยมันมันก็คงไม่เปลืองเท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นแบบเฮ้ยกู ต้องมีทุกอะตอมอะไรเงี้ยคุณหมดคุณหมดหลายแน่ผมบอกตรงว่าผมหมดหลายบาทละ อ่า มันก็ค่อนข้างแต่ว่ามันสนุกนะมันมีความสุข สงสัยถ่านจะอ่อน เนี่ย เราก็ไปขึ้นกล่อง อันนี้เราก็จะไปขึ้นกล่องโหมด parallel นะ วางไว้ใกล้ๆ รีวิวแบบบ้านๆอ่ะ นะครับผมไม่เหมือนรีวิวเวอร์เขาอาจจะมีอุปกรณ์มี ขาตั้งอะไรดีๆไม่ไม่เขย่าแบบผมอะ เนี่ยถ้าหากว่าเป็น parallel ผมก็ยิง คือถ้าหากว่า สองจุดสองจุดห้า สามจุดห้า เนี่ยกำลังกำลังยิงได้เลยก็ก็ดูดดีนะ สำหรับตัวนี้ ก็คือจะรองรับไฟอยู่ที่โอห์มอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ นะรองรับ โอห์มอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสามห้า นะอันนี้มันก็อยู่ ศูนย์จุดสามห้า ศูนย์จุดสามหก พอดี ก็ยิงได้พอควรอันนี้คือโหมด parallel ก็จะยิงแบบนิ่มๆนัวๆไฟมันไม่ไม่กระชากมาก เล่นได้ก็ดูดแบบเพลินๆอ่ะ ก็เป็นกล่องที่น่าสนใจตัวหนึ่ง มันจับถนัดเล็กที่ผมตัดสินใจซื้อเนี่ยก็ ของค่าย Wismec เนี่ยคือตัดสินใจซื้อจริงๆก็คือชอบเพราะว่ามันมันเล็กอ่ะ ผมต้องการของเล็กแล้วเวลามันเดินทางเราไปไหนเงี้ยมัน มันไม่หนักกระเป๋าอ่ะถ้าถ้าเจอกล่องนี้เข้าไปเนี่ยจะคนละไซส์เลยอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมนั่นให้ เนี่ยมันคนละไซส์เลยอ่ะ มันจะหนักนะไอตัวเนี้ยมันจะหนักมากนี่มันจะแบบบางหนาแตกต่างกันเลย เออคนละไซส์เลยแต่ไอตัวเนี้ยมันก็จะเป็นกล่องปรับโวลต์ที่ผมรักตัวหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเอาไว้งวดหน้าจะมารีวิวให้ดูแล้วกันงวดนี้ก็ มัน เป็นกล่องที่เล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ สวยงามเรียบง่าย จับถนัดมือดีก็ถ้าใครชอบก็ ลองหาตามเวิร์กช็อปดูนะ ดูว่าเออร้านไหนเขาขายนะก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่า อืมมีไว้เก็บไว้เป็นคอลเลกชันหรือว่าจะเก็บไว้เพื่อความสวยงาม นะก็ว่ากันไปนะตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นกล่องที่น่าดูน่าชมนะครับ ก็ ลองดูนะครับสำหรับคนที่สนใจในสินค้า หรือว่าจะไปดูตามไหนก็ตามผมไม่ได้ขายนะครับก็พูดง่ายๆคือตัวเองไม่ได้ขายแต่ว่า อยากรีวิวอ่ะอืม ก็ใครอยากจะ ข้อมูลของผมก็อาจจะกุกกักเพราะว่าไม่ได้เก่งมากก็ยังไม่เป็น นักรีวิวสักเท่าไหร่แต่บอกว่าเป็นกล่องที่น่าสนใจเป็นกล่องเรียบง่ายนะครับ แล้วก็เล็กถนัดมือพกใส่กระเป๋าสบายไม่หนักมากนะครับ โดยรวมๆนะครับแล้วก็ ติดกระเป๋าไว้สักอันนึง เวลาเราจะเดินทางไปไหน ก็ง่ายๆ แล้วเราก็ตั้งค่าโวลต์ที่เราดูดได้ตั้งตรงนี้แล้วเราก็ดูดแบบสบายๆ ไม่ต้องคิดมาก ส่วนตัวผมชอบชอบแบบ ซีรีส์นะ อ่ะ นี่มา ยี่สิบแปด นาทีแล้ว ก็ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า <laughs> เพราะว่ามือถือผมก็ไม่ได้เยอะมาก ก็แค่นี้ครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ลองหาดู เพราะว่ามันเป็นกล่องที่เล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วง่ายไม่ต้องมานั่งดูอะไรมาก สบายๆแบบถ้าเรียกภาษาแบบบ้านๆก็เหมือนกล่องโง่ กล่องฉลาดมันจะมีมันจะมีตัวบอก มันจะมีตัวบอกเลข ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่ากล่องแบบ ที่คุณไม่ต้องไปรู้อะไรมันมากอ่ะ เออ เอาแค่ปรับโวลต์ปรับไฟตามกำลังที่คุณอยากได้ก็ลองปรับเร่งหรี่ดูหา feel คุณดู มันก็ เล็กดีกระทัดรัดถนัดมือแล้วก็ พกไปไหนผมว่า work นะ เพราะปกติเนี่ยผมทำงานนอกบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ยไวนะ ไม่มี delay ไม่มี delay เลย นะ ไม่มี delay เลยแบบกดปุ๊บมาปั๊บนะ อาจจะมี delay นิดนึงอะไรเงี้ย ไม่ถึงไม่ถึงวิ อ่าแค่นี้ครับสำหรับรีวิวนี้ครับ สวัสดีครับสำหรับผู้สนใจก็ น่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อ ได้พอสมควรครับ สวัสดีครับ